วันนี้นะคะมาตอบคอมเมนต์นะคะที่บอกว่ากำลังจะสอบกพแล้วก็ยังไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ การเตรียมความพร้อมในการสอบกพนะคะ หลักๆเลยที่เราจะต้องดูก็คือเอ่อเนื้อหาที่เขาใช้ในการสอบกพก็คือมีเนื้อหาในส่วนของคณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่นะคะ วิธีปฏิบัติทางราชการ แล้วก็จริยธรรมข้าราชการหลักๆนะคะ ซึ่งมีไม่กี่ตัวกฎหมาย อยากแนะนำคนที่จะสอบกพนะคะ ให้ดูว่าอาชีพที่เราอยากทำเนี่ยนะคะ เขาต้องการใบผ่านตัวนี้ไหม หรืออาชีพที่เราอยากทำเนี่ยนะคะ เขามีสอบภาคกนะคะ อยู่ในตำแหน่งอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปสอบก็ เหมือนจะซ้ำซ้อนกัน แล้วก็ไม่ได้เอาไปใช้นะคะ แต่ว่าถ้าเราสอบเพื่อเป็นการทบทวนฝึกสมอง แล้วก็ เอ่อเพื่อเอาไปใช้ในการสอบหน่วยงานอื่นที่เขาจะต้องใช้ตัวนี้ในการผ่านเป็นใบผ่านทางไป เพื่อที่จะสอบภาคขอ เลยในบางหน่วยงานนะคะ ก็จะสามารถที่จะ นำไปใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าเราไม่ได้มุ่งไปในอาชีพที่จะต้องใช้ใบผ่านกพแนะนำให้รอสอบตำแหน่งที่เราอ่ะจะไปสมัครเลยดีกว่านะคะ จะได้สอบทีเดียวรอบเดียวจบจบไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าเป็นการทบทวนฝึกสมองประลองปัญญานะคะ ก็ได้เลยนะคะ ก็แนะนำให้ตามนี้เลยนะคะ